เนี่ยเปลี่ยนช้า
เปลี่ยนช้า
เปลี่ยนช้ามาก
พี่ เอาใหม่หนูเปลี่ยนให้เดี๋ยวหนูเปลี่ยน
เอาใหม่เปลี่ยนช้าไปโห
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา4คนในรายการเพื่อนซี้หนีห่าวนะคะ
เพื่อนสีหนีห่าว
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไร
วันนี้เราทำอะไร
ทำอะไร เออ
อืม
ใบ้คำ
อ๋อ โอเค
ค่ะแต่ว่าพวกเราไม่ได้ใบ้คำธรรมดานะคะ
พวกเราจะมาใบ้คำเป็นภาษาจีนค่ะเนื่องจากพวกเราเรียนอยู่ที่ประเทศจีน
ใช่ โอเค งั้นเรามาเริ่ม
เริ่มแบ่งกลุ่มกัน
แบ่งกลุ่มกันก่อน
โอเคแบ่งกลุ่ม
เป่ายิง สุก
โอเค
แพ้เริ่มก่อน
เรา
โอเค
เริ่มก่อน
เซเคอร์เซเคอร์เซเคอร์เลิกเรียน เมียนเขียวบะหมี่ จีต้าน จีต้านอะไรวะไอไก่อะไรวะ จีต้านอะไรวะ
ไก่ฟักอะไรฟักอะไรออกมาเป็น
โอ้ไข่เออไก่ไข่ไก่ไข่เอ้ยไข่ไก่
เออ อันนี้อะไรวะ
กงจินกิโลกรัม สีทา
ที่ เราเอาไว้กินข้าว
สือถังโรงอาหารโรงอาหาร ใจเจียนบายบาย <laughs> เอาลาก่อนลาก่อน พิงกัวแอปเปิ้ล
อืม
หมดแล้วหมดเวลา
请问
แปลสิ
ถามอ๋อเขออ้ายน่ารัก อะไร เจ้าชาน เจ้าฟ้าน เจ้าช่างตอนเช้า เจ้าฟ้านข้าวเช้าอ๋อเฉาฟ้านข้าวผัด ตัวเฉาเท่าไหร่
30 วิสุดท้าย30
โอ้โห
วิ ข้ามได้นะ
จู หมู จูอะไร ฮะ อะไร
ใช้จ่ายอัตราเงิน
อ๋อหยวน ใช่
ไทย
บาท
เออ เนี่ยเปลี่ยนช้า
เปลี่ยนช้า
เปลี่ยนช้ามาก
พี่ เอาใหม่หนูเปลี่ยนให้เดี๋ยวหนูเปลี่ยน
เอาใหม่เปลี่ยนช้าไปโห
สำหรับคนที่แพ้นะคะ ก็มีบทลงโทษด้วย
ลงโทษ โดนแน่
ก็คือเราจะต้องแปะ
แปะโพสต์อิทบนตัวเพื่อนนะคะ แล้วก็ให้
สะบัด
สะบัดจน
แปะอย่างเดียว
ก็คือเต้นไปเลย
กว่าจะหลุดหมด
1
แปะภายใน
แผ่น
นาที
เวลา1 นาที
เดียวแปะแผ่นเดียว
โอเค ไม่แปะเท่าไหร่ก็ได้เอาให้หมดเลย
แต่เดียวหนึ่งตำแหน่ง
โอเค เรามาแปะกัน โอเค
คือแบบตรงหัวโมบายแบบแน่นหนึบหนับร้อยล้านมากคือสวัสดิ์ถึงปีหน้า
เร็วเร็ว
โอเคสะบัด
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม
โอเค ที่จริงยังมีอยู่นะ สงสารวะ โอเค
หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ภาษาจีนกันไปบ้างนะคะ วันนี้ก็
เต็มอิ่มมาก
โอ้โห
โอเค ก็พบกับพวกเราใน EP หน้านะคะ เพื่อนซี้หนี่ห่าวนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ อ้าว
คนแพ้กวาดด้วยนะคะ
กวาดด้วย เก็บ
เลอะหมดแล้วโพสต์อิท
อันนี้อีก
อะไรหอก็ทำแพ้หอไม่หัน
โอเคค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะได้คำศัพท์ไม่มากก็น้อยแล้วเนาะ โอเค วันนี้วีก็จะมาแนะนำอีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ ที่ทุกคนน่าจะได้เจอแบบในชีวิตประจำวันเลยในครัวด้วยคำว่าจีต้านนะคะ แปลว่าไข่ไก่ค่ะ จีต้านนะคะ จีมันมาจากคำว่าไก่นะคะ ส่วนต้านก็คือคำว่าไข่นะคะ ไข่ โอเค ก็จีต้านแปลว่าไข่ไก่นะคะ ก็ถ้าแปลก็คือแค่สลับกันเท่านั้นเอง จีต้านไข่ไก่นะคะ จีต้านไข่ไก่ โอเค ขอบคุณค่ะ